ภารกิจของยายน้อยวันนี้ค่ะ ปรับภูมิทัศน์หน้าบ้านเกี่ยวหญ้า เมื่อเกี่ยวเสร็จก็ขนค่ะ จะขนใส่รถเข็นนะคะ ไปให้น้องวัวค่ะ ก็ไปให้เจ้านำโชคค่ะ ยายน้อยก็จะเข็นใส่รถเข็นเนาะ เกี่ยวหญ้าตรงนี้เพื่อปรับภูมิทัศน์หน้าบ้านเนาะ ถ้าเราปล่อยให้หญ้าสูงไปกว่านี้ หน้าบ้านของเราก็จะรกค่ะ เสร็จแล้วก็จะข้ามถนนมองซ้ายมองขวาค่ะ คอกวัวกับของยายน้อยจะอยู่คนละที่กันนะคะ เชื่อไหมคะ แค่มีคลองกั้นกลางอ่ะ เราสามารถแยกหมู่บ้านกันได้ค่ะ ยายน้อยหมู่หนึ่งแต่น้องหมู่สิบค่ะ มาถึงแล้วค่ะ หมู่สิบ คอกวัวของน้องนำโชคค่ะ สมาชิกใหม่ได้มาที่หลัง ล่าสุดคือน้องนำโชคค่ะ ถามว่าทำไมจึงต้องเกี่ยวหญ้าเนเปียหรือหญ้าหวานเนาะ มาให้น้องนำโชคเพียงตัวเดียว แต่จริงๆแล้วมีสามตัวค่ะ แต่ที่เอามาให้น้องนำโชคตัวเดียวคือว่าน้องเขายังไม่คุ้นเคยกับสถานที่โล่งเนาะ ก็เลยต้องเอาน้องเขาเป็นวัวขุนค่ะ เป็นวัวขุนให้กินหัวอาหารเสริมไปด้วยเวลาที่อยู่ในคอกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหญ้าเนเปียนะ สำหรับยายน้อยที่เกี่ยวไปให้ แต่ถ้าพ่อเขามาตอนเย็นเนาะ พ่อเขาจะเกี่ยวหญ้าขนมาให้ อ่ะ และนี่มารู้จักกับอ่ะเจ้า เขาเรียกว่าเจ้าบ้านเนาะ เพราะว่ามานานแล้ว อันนี้คือน้องสีทองค่ะ น้องสีทองนี่กินหญ้าเลือกมาก เพราะว่าเป็นน้องวัว เขาเรียกว่าน้องวัวเด็กเนาะ รุ่นเด็ก และที่เห็นไกลๆนู่นคือน้องกฐินค่ะ ตัวสีขาวพ่นเลยแต่ชื่อกฐิน ถามว่าทำไมถึงให้ชื่อกฐิน เขาได้เข้ามาในช่วงเทศกาลงานบุญทอดกฐินเนาะ เนี่ยแหละค่ะ น้องสีทอง เขาจะกินแต่ยอดหญ้านะ ถ้าเราเกี่ยวให้เขาอะเกี่ยวแค่ไหนเขาก็กินหมดค่ะ ที่ชอบมากที่สุดเลย คือยอดหญ้าแห้วหมูค่ะ ที่น้องสีทองชอบมากที่สุดเนาะ แต่ถ้าเกิดให้เขากินเองนะ เขาจะโฉบเอาแต่ยอดค่ะ หญ้างามๆนะ แต่เขาจะไม่กินหรอก เขาจะเดินวนไปวนมา เนี่ย บางทียายน้อยเขาเรียกว่าออนซอนเนาะ ออนซอนต้องเอามาป้อนเขา ถ้าป้อนเขา ถ้าป้อนเขาหรือว่าเจาะจงให้เขากินน่ะ เขาจะกินได้เยอะ สำหรับอ่าน้องสีทองตัวนี้นะ ยายน้อยชอบเกี่ยวหญ้าแห้วหมู ยอดหญ้าแห้วหมูให้เขา เอาใจเขาค่ะ เพราะว่ายังเขาเรียกอายุน้อยกับเขาในกลุ่มอ่ะ พูดง่ายๆ ส่วนนู้นเจ้ากฐินไกลๆกินได้ทุกอย่างค่ะ แต่ว่าไม่กินหญ้าแก่เหมือนกันค่ะ นะคะ เนี่ยแหละค่ะ ภารกิจของยายน้อยเนาะ